ธรรมะธัมโม โง่กันอยู่ได้
โอเคครับ สวัสดีพี่ต้อยนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ก็วันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องนรกสวรรค์ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ และหากมีอยู่จริงเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่านรกกับสวรรค์เนี่ยมีอยู่จริง
สวรรค์นรกเนี่ยนะฮะ คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่มีใครเคยเห็นหรอกต้องย้ำว่าคนธรรมดา ทั่วไปนะไม่มีใครเคยเห็นเว้นแต่ผู้ที่ฝึกจิต แล้วได้วิชาที่เรียกว่ามโนยิทธิมโนยิทธิเนี่ยนะ ก็อยู่ในอภิญญา6วิชา8เหมือนตามที่ขยับให้ฟังคือการถอดกายทิพย์สามารถที่จะไปนรกสวรรค์ได้ซึ่งอันนี้เป็นการถอดกายทิพย์เอาที่ รู้จักกันดีในสังคมไทยผู้คนยอมรับเพราะว่า ท่านกล้าพูดกล้าแจกแจง ว่าท่านไป สวรรค์มาเมื่อไรไปนรกมาเมื่อไรไปเจอใครก็คือหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ซึ่งพี่ถือว่าเป็นพระอาจารย์รูปหนึ่งนั่นแหละเป็นคนที่ออกมายืนยัน กับประเภทที่สองก็คือคนที่ออกมายืนยันว่าตายแล้วฟื้นก็ไปเห็นโน่นนี่นั่นพี่ก็เคยได้ยิน ด้วยตัวเองอันที่สาม ก็ได้ยินจากไม่ใช่เรียกว่าคนทรงจากพวกผีเข้าไอ้นี่ได้ยินเองนะว่าตัวเองต้องรับเวรกรรมอยู่อะไรเนี่ยตอนเป็นเปรตอยู่หรือว่าเป็นนรกเลยเนี่ยหลุดขึ้นมาแล้วก็ได้เป็นแบบนี้แต่สาระสำคัญเวลาเราศึกษาเรื่องสวรรค์นรกนะมันต้องกลับไปที่หลักธรรมเพราะว่า คนธรรมดาไม่สามารถรู้ได้เหมือนที่ได้บอกไว้แต่หลักธรรมอันเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะ ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า กฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมคือการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน6ภพภูมิ6ภพภูมิคือ1สวรรค์ สวรรค์เนี่ยนะมีทั้งสิ้นอยู่26ชั้นเขาเรียกว่า6ชั้นแรกเนี่ยนะ เป็นกามาพจรยังอยู่ในความอยากเทวดา6ชั้นนะ ชั้นแรกชื่อชั้นจาตุมหาราชิกานะมีผู้ปกครองเนี่ยนะ4ทิศนี่เป็นสวรรค์ชั้นแรกชั้นที่2เนี่ยก็คือดาวดึงส์ มีพระอินทร์ปกครองชั้นที่3เนี่ยคือยามานะครับชั้นที่4นี่ดุสิตชั้น5เนี่ยนิมมานรดีชั้น6เนี่ยนะ ปารนิมมิสวตีแต่ให้เข้าใจว่าเนี่ย6ชั้นเนี่ยนะยังมีความอยาก ยังมีกิเลสวนเวียนอยู่16ชั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรูปพรหมก็คือเป็นพรหมที่ยังมีรูปเป็นพระพรหมดังนั้นเนี่ยนะในพระศาสนาเนี่ยมีพรหมเป็นสวรรค์เป็นชั้นที่เป็นพรหม อยู่แยกแตกต่างกันไปกับที่เหลือเนี่ยนะเป็นอรูปพรหมอีก4ชั้นรวมเป็น26ชั้นหลวงปู่ฤาษีดำท่านว่าท่านไปท่องที่โน่นที่นี่มาต้องไปหาฟังเทศของท่านเอาเอง ใน YouTube ให้มันต้องลงรายละเอียดแต่เราต้อง น้อมจิตก่อนว่านี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า มันมีแล้วหนึ่งภพภูมิที่เป็นสวรรค์มนุษย์สัตว์เดรัจฉานก็แน่นอนว่ามีความแตกต่างนะพี่ขยับขยายเปรตอสุรกายและที่สุดก็นรกนรกเนี่ยนะ ในพระพุทธศาสนาพระไตรปิฎกก็บอกว่ามีอยู่ทั้งสิ้นเนี่ย457 ขุมมหานรกเนี่ยมีอยู่8ขุมสิ่งที่เราต้องน้อมก่อนว่าสวรรค์มันจะมีนรกมันจะมีหรือไม่มีไม่ใช่สาระสำคัญถ้าสาระสำคัญเนี่ยเราน้อมจิตเราให้เห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเป็นทุกข์เวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ได้ยังไงเรายังไม่เห็นการเวียนว่ายตายเกิดเราเลยเราเห็นแต่สิ่งที่เราเป็นมนุษย์มึงก็ทบทวนต่อไปสิว่าความเป็นมนุษย์ของมึงเนี่ยมึงรู้สึกว่ามึงมีความสุขอยู่ตลอดเวลาไหมแล้วมึงก็เจ็บไข้ได้ป่วยร่างกายเกิดแก่เจ็บตายเห็นคนโน้นแก่คนนี้เจ็บคนนี้ตายคนนู้นทุกข์ทรมานโน่นนี่นะมึงคิดว่าสนุกเหรอจะรวยจะจนแม่งเจอแบบนี้หมดนะแล้วต้องวนเกิดไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีความสุขไหมไอ้นี่คือสิ่งที่ต้องนำมาน้อมพิจารณาถ้าพอน้อมพิจารณาเนี่ยว่าเฮ้ยการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นทุกข์เนี่ยมันเวียนว่ายตายเกิดทำไมตามกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมนี้ใครมาบอกมาสอนก็คือพระพุทธเจ้าถ้าคุณ น้อมจิตไปที่3อย่างนี้แล้วมันลงพรึบลงที่ เราตายแน่นอน พอเราตายแน่นอนเนี่ยนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสภาวะธรรมเนี่ยก็คือเราจะเรียกว่ามรณสติมรณสติที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นภายใน ไม่ใช่ไปท่องว่าเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายแต่มึงท่องให้ตายหาก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะความจริงแต่ละคนแต่คนมึงก็ไปงานศพคนโน้นคนนี้มึงจะรู้สึกรู้สำนึกไม่มีอะฟลุกที่ว่าไม่รู้สำนึกเนี่ยคืออะไรพร้อมกลับจากงานศพแล้วมึงก็ยังมาอิจฉาริษยาเบียดเบียนด่าทอด่าพ่อล่อแม่กันโน่นนี่สารพัดจะสร้างความทุกข์ให้ขึ้นในใจตัวเองนี่เรียกว่าจิตไม่ได้น้อมไปแต่ถ้ามันน้อมไปที่3ข้อนี้คำถามสุดท้ายของฟลุกเมื่อกี้เนี่ย ว่ายังไงนะ
อะไรที่เป็นตัวชี้วัดว่าเราจะได้ไป นรกหรือสวรรค์เพราะว่าไม่มีใครที่คิดดีทำดีได้100%อยู่แล้วอะไร
ถูกต้อง สภาวะจิตการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเป็นไปตามสภาวะจิตสภาวะจิตคือสิ่งที่เอาตามหลวงปู่ดูลท่านว่าสภาวะจิตที่พาเราไปเกิดเนี่ยมันคือผลแห่งกรรมที่มันมาห่อหุ้มจิตหลวงปู่ดูลบอกว่าจิตทุกดวงเป็นอรหันต์อยู่แล้วจิตทุกดวง ผ่องใสอยู่แล้วจะจิตพระพุทธเจ้าจิตพระอรหันต์จิตคนธรรมดาจิตสัตว์เดรัจฉานหรือจิตอะไรเหมือนกันหมดคือมีความเป็นพุทธะรู้แจ้งอยู่แล้วแต่มันถูกห่อหุ้มด้วยกระแสแห่งกรรม ที่เกิดขึ้นกระแสแห่งกรรมที่เกิดขึ้นมาจากไหนก็มาจากความคิดความคิดมาจากไหนก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปเห็นรูปรสกลิ่นเสียงกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเกิดความรู้สึกชอบไม่ชอบเฉยๆแล้วก็จำเอาไว้และหลังจากนั้นปรุงแต่งอยากได้ก็เกิดเป็นอารมณ์มันเป็นแบบนี้นี่คือสภาวะจิตหลวงปู่ดูลเรียกอันนี้ว่าวิญญาณที่มาห่อจิตอันเป็นพุทธะเอาไว้เราก็มาดูว่าคำสอนของพระเจ้าที่พี่พูดย้ำ นักย้ำหนาก็คือพระเจ้าบอกว่าอีมนุษย์ทั้งหลายเวลาตายเนี่ยนะไอ้ที่รอดเนี่ยไม่ไป นรกไม่ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะที่รอดนะเท่ากับดินในเล็บแต่จำนวนทั้งหมดที่เท่ากับดินทั้งโลกอ่ะอีไป ที่อบายภูมินี้แน่นอนทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกคนมันก็ทำดีทำชั่วใช่ถ้าพี่พูดไปว่าเฮ้ยดีชั่วไม่มีมันอย่างงงดีชั่วไม่มีละมันเป็นคำจำกัดความเข้าใจอีกไหมที่บอกว่าเวลาเราเอาคำอะไรมาพูดมาแทนค่าความจริงสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะมันล้วนแต่เป็นผลผูกพันทั้งสิ้นไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยนะจะเรียกว่าดีหรือชั่วเราจะเรียกว่าบวกลบก็ได้บวกก็คือทำสิ่งที่ดีๆเมตตาต่อคนอื่นผลมันก็กลับมาดีทำสิ่งที่เบียดเบียนผู้อื่นมันก็กลับมาแต่เหมือนเคย ยกตัวอย่างให้ฟังรักษาศีลบริสุทธิ์พระติสสะห่วงใยผ้าจีวรตายปั๊บเกิดเป็นตัวเลนพระพุทธเจ้าไม่ให้พระเอาผ้านี้ไปใช้เพราะถ้าไปพระติสสะโมโหโกรธาตายจากเลนตกนรกเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับคำว่าบุญหรือบาปแล้วการจะไปสวรรค์หรือนรกเนี่ยมันอยู่ที่สภาวะจิตทีนี้สภาวะจิตเนี่ยนะ มันเคลื่อนตัวไปโดยอัตโนมัติที่เรียกว่ากิเลสเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยพอมันสัมผัสปั๊บมันก็ชอบไม่ชอบเฉยๆแล้วมันเกิดปวน ปั่นเป็นอารมณ์ของเราอันนี้แหละคือจุดสำคัญที่สุดที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจทำความเข้าใจก็คือทำใจให้เป็นกลางๆแม่งโคตรทำยากเข้าใจไหมโคตรทำยากมนุษย์เนี่ยพี่ก็ตอกย้ำไปอีกว่าทำใจให้เป็นกลางๆอ่ะเห็นอะไรมันก็รู้สึกว่ารู้ๆว่ามันก็เป็นแบบนั้นก็เท่านั้น ไอ้เท่านั้นแหละนะหรือไอ้ช่างมันเถอะช่างแม่งเนี่ยช่างแม่งก็เป็นธรรมะนะถ้าจิตมันตกเข้ามาช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่งคืออุเบกขา
มันเป็นคำที่จะปล่อยใจวาง
ถูกต้อง ซึ่งเมื่อกี้นะหรือพี่ได้พูดมาเสมอว่ากรรมที่มันจะส่งผลก่อนคืออาจินกรรม ก็คือกรรมที่ทำซ้ำๆทีๆกรรมที่ทำซ้ำๆทีๆกรรมมันต้องเริ่มจากไหนมันต้องเริ่มจากความคิดจากความคิดมันเป็นคำพูดจากคำพูดเป็นการกระทำมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมดังนั้นถ้าฟลุกทำกรรมให้กับตัวเองคือกรรมเฉยๆมันมีกรรมบวกกรรมลบกับกรรมกลางๆมันก็รู้เฉยๆกรรมเฉยๆจิตมันก็จะคุ้นเคยกับความเฉยๆความเฉยๆแต่คุณจะเฉยๆเนี่ย ยากมากถ้าคุณไม่ถูกความคิดใหญ่ครอบไว้ ว่ามึงตายแน่มึงตายกูเห็นแล้วปู่ย่าตายายพ่อแม่กูก็ตายเพื่อนกูก็ตายตายแน่ๆมึงจะอะไรกันนักหนาทุกอย่างไม่มีจีรังยั่งยืนมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นแค่นั้นพอจิตมันน้อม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  ไอ้นี่แหละโอกาสที่จะ รอดไม่ไปอบายภูมิไม่ไปนรกนะไม่เกี่ยวกับบาปบุญอยู่ที่สภาวะจิตบาปบุญเป็นคำสมมุติ